นี่จะเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ในกรณีนี้ครับที่เราเข้าไปจอดขวางครับทางเข้าออกในห้างครับ จอดรถครับ เราใส่เกียร์ว่างเอาไว้แล้วโดนเข็นชนนะครับ ประกันเขาคุ้มครองหรือไม่ครับ ประกันครับเขาจะคุ้มครองครับ ถ้ามีหลักฐานชัดเจนนะครับ โดยที่ชัดเจนที่สุดก็คือกล้องวงจรปิดนะครับ ถ้าเป็นประเภทสองประเภทสามครับ บางที่ครับเขาก็ให้เราอะครับเข้าไปดูได้ครับ แต่บางที่ครับอาจจะต้อง แจ้งความครับเพื่อขอดูเปิดกล้องวงจรปิดครับถ้าเกิดว่าเราดูแล้วครับไม่สามารถระบุได้ครับว่าใครเป็นคนทำครับไม่เห็นป้ายทะเบียน แบบนี้ครับจะเป็นประกันประเภทหนึ่งเท่านั้นครับที่สามารถจะเคลมได้ครับ แต่ต้องมีค่าเงื่อนไขครับ หนึ่งพัน บาทครับเพราะไม่สามารถระบุครับว่าเป็นใคร ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราครับทำประกันเอาไว้ครับ แบบระบุอยู่แล้วครับว่าเสียค่าเงื่อนไขครับเช่นเสียค่าเงื่อนไข หนึ่งพัน บาทครับเวลาเราเข้าไปทำลักษณะแบบนี้ครับก็ต้องจ่ายอีก หนึ่งพัน บาทรวมเป็น สองพัน บาทครับ อย่างไรครับเคสที่ สงสัยว่าจะเคลมได้หรือเคลมไม่ได้ครับก็เขียนเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมก็จะ ตอบให้ท่านหายข้องใจครับติดต่อได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบพระคุณครับ